ทุนแน่นอนอะยับยูยีมา
ยังไง
ผสมคายเบบี้กัน เราจะได้ตัวอะไรเนาะ เต็มเต็มเต็ม
จะเป็นชมพูอีกนะบนพี่ต้องห้อยสองตัวนะ
สม
แล้วผู้ชายผู้หญิงมา จิกมาเลย
ไม่สองเลยใช่ไหม
ห้ามรู้กักก่อนนะห้ามรู้กักก่อนนะ สีดำสีดำ สีดำไม่อะไร มีหูไหม
มีหู
<laughs> เฮ้ย
มีหู
มันมีหูทุกตัว
มีหูทุกตัวอยู่แล้ว อย่า ชมพูเอง
เฮ้ยอันนี้มีหู
จีปัวด้วยอันเนี้ยแต่มันของอันนี้อ่ะ
หูคนละสี
เออ